Mama,
ใกล้ๆ
Mama here.
อื ม เก็บเห็ดรอบแรกของปีนี้นะคะกำลังอวบๆกำลังน่ากินมาก
Mama here. Mama here.
ต่อ วันนี้มีตากล้องมาด้วยอ่านี่
มันมีไม่เห็นเห
เนื้อเห็นเห็ดเดี๋ยวมามาไปลูก
สองอันเลย้
โอ มีมีคนช่วยเก็บเห็ด แล้วก็มีพนักงานมาช่วยถ่ายรูปถ่ายวิดีโอให้นะคะวันนี้
พี่หยกมาม่าดีน่า
ต้นอวบใหญ่ อ๋อ พี่หยกมามาดีน่า แล้วใครอีกคะ
เอ่อไฟไฟ
อืม
ไฟไฟไฟมาอยู่
เออใครไม่อยู่ ซูพี่จ๊ะ อืม ซูมถ่ายมาใกล้ๆเลย ดอกสวย เข้าซักก่อน ยก ยกท้ายดันมายัง
อืมเอาแล้ว
นี่นะคะ ดอกสวยมาก
Rock and roll.
โอ้กลัวมันหัก โนถนอม เก็บไปก็ต้องห้ามส่งเสียงนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวกลัวคนรู้ อืม เดี๋ยวกลับไปก็ทำความสะอาด ฝนตกชุกมาหลายวันนะคะ เห็ดกำลังขึ้น อืม ไปกลุ่มนั้น อืม กลัวจะเหยียบ เยอะเหลือเกิน ฝนก็ตก แต่เห็ดก็เกิด ถ้าไม่มาดูสิเนี่ย เสียดายแย่ค่ะ เดี๋ยวคนอื่นเขามาเอาไปกินก่อน ขาอวบมาก ดูนะคะ เดี๋ยวกลับไปค่อยทำความสะอาด อืม ดอกสมบูรณ์มากได้น้ำนะคะ ฝนตก
จะมา
ใครจะมาลูก
เท่
ฮะ
กินมากมัน
โย เดี๋ยวไปเก็บยังไม่หมด อืม คนเขาเจอเห็ดเขาเรียกให้ไปเก็บ เขาไม่ทันใจเขาบ่น ก็มันดอกสวยทุกอัน ต้องค่อยๆเก็บนะคะ เดี๋ยวมันแตก อันนี้มันเล็กก็เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาดูรอบหน้า ปิดไว้เดี๋ยวคนเจอ โส ไหนดิ ดีน่าเจอไปสิ เก็บของดีน่าสิ ตรงนี้ ตรงไหนคะ เดี๋ยว อุ๊ย เดี๋ยวหยกเหยียบ เอานี้ก่อน เขารอ เอาเก็บให้เขาก่อน เขารอ นี่
มาม่าตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วย
Jo, kan du vänta lite? Jag plockar alla, okej? อ่ะ เอาไปใส่ถังให้มามา
เอาไม่ได้ให้สามี เอา จะมาให้ใครย่าไปเลย
อืม สูไปตรงนู้นปะ ดอกใหญ่
ยาดีนายังไม่เสร็จ
โอ้ดูนี่กลุ่มนึงพี่หยกมาดูนี่กลุ่มนึง งามมาก ไปเราเก็บตรงนี้ก่อน
ว้าว
อืม
ใช่ดีมาก
อืม ตื่นเต้น
อืม
อ๋อฮะ อุ้ย นี่เกดมันมาเฝ้ากินดู มันจะมารอกินเห็ดเรา มันน่าเกลียดมาก
ยังไม่เห็น
นี่ไง
นี่ยังไม่เห็น
โอ้ย นี่ไงตาเนาะ
ที่นั่นไม่เห็น
ไม่เห็นก็ไม่ต้องเห็นละ
ว่าด่า
อ๋อ เสียดูนะ
Jag trodde det var svamp. Som bara tappas.
โอ้ ฝนมันตกเกือบจะเน่าค่ะ อืม
Mm.
ทางนี้สิ โอ้ย เดี๋ยวเหยียบตรงไหนมั่งก็ไม่รู้เมื่อกี้ โน่น ทีเดียวนะคะเนี่ย โอ้โห ไม่มาเสียดายแย่เลยค่ะ ฝนก็ตกเกือบจะไม่ออกมาซะแล้ว อาทิตย์นี้พยากรณ์อากาศบอกฝนตกทั้งอาทิตย์ แต่เห็ดก็เกิด อาทิตย์ที่แล้วร้อนมาก มันก็เลยเห็ดขึ้น กลับไปได้กินสเต็กเห็ด ขนมปัง ขาอวบมาก
ทีนี้hittar nu ni.
อืม คลิปแรกของปีนี้ค่ะ เก็บเห็ดครั้งแรกของปีนี้ มาครั้งแรกก็เจอเลยค่ะ ฟินเวอร์ มาตรงโน้นพี่หยก
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
ตรงนี้ก่อน อืม เห็นไหม ยาวเป็นแถวเลยตั้งแต่นี่นะคะ
Mua, mua, mua.
อืม
Mua. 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 Da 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 na na wa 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 wa. Da da da. Beep ba.
ที่ประจำนะคะ มาทุกปี
Ooh. Da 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 da. Do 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 do.
อืม ดอกนี้แตก หมดหรือยัง
ไม่
ไม่ตรงนี้หมดหรือยัง ไหนตรงไหนทีนี้พี่หยก โอ้ย ข้างหลังเต็มเลย
นี่ตรงเอาตรงนี้ก่อน
อืม เอาตรงไหนก่อน
ตรงนี้
ถ่ายตรงไหนก่อนก็ไปตรงนั้นก่อน โอ้โห ดอกใหญ่มาก ดูนี่ค่ะ ซ่อนอยู่ตามนี้นะคะ โอ้โห สวยงาม ถ่ายฟิล์มม้วนเดียวจบไม่ต้องตัดต่อ เพราะมีเห็ดอยู่แค่ที่เดียวค่ะ เมื่อวานนี้ไปทำงานเพื่อนบอก ฉันอยากไปเก็บเห็ดกับเธอ ฉันยังมีความรู้สึกตอนที่เจอเห็ดเยอะๆ ถ่ายทำไมไม่ถ่าย <laughs> โอ้ ดูตรงนี้ค่ะ
อะไร
เปล่า นึกว่าลืมฟิล์มมา โอ้ย สวยมาก เกือบไม่มานะคะเนี่ย เมื่อเช้าฝนตก ลังเล เกือบจะไปเดินห้างแทน โอ้ เดินห้างหรือจะสนุกเท่าเดินป่านี่นะคะ แค่กอเดียว โอ้ my god อ๋อ นี่อีก เยอะมาก หืม คนมาเหรอ
เห็นคน รีบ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 เห็นคนมา
มาจริงเหรอ เราต้องรีบเก็บเดี๋ยวเขามาแย่ง อืม เดี๋ยวที่เจอเห็ดนี่ยังกับเจอทองคำนะคะ ห้ามให้ใครรู้ แย่งกัน
พี่ฟ้าเอง
อ๋อ ป้าฝ้ายเอง <laughs> คนกันเองลูกคนกันเอง
เอง
มาด้วยกันเจอกันเองค่ะ
I am a better man. Oh,
นี่ตรงนี้ก่อน
I'm a better man.
โอ้โห ไม่มานี่เสียดายแย่เลย
เสียงแม่บอกอีหยัง
ไม่รู้
แม่แม่
<laughs> สวยมาก อืม เดี๋ยวแม่ก็รู้ว่าทำไมนี่นี่ เขาบ่นว่าเรียกแล้วไม่มีใครตอบเขา
โอ้ตรงนี้ก็มี
อืมเห็นแล้ว
เพิ่งเห็นตรงนั้น
อืม บอกแม่ อ่ะ สู้ งาม ที่เดียว
อยู่นี่
บ้านเดียวแม่มองนี่วนอยู่
อืม
ได้ค่ะ
นี่คะพวก
เพราะว่าเอิ้นแล้วบ่มีคนได้ยินจักคน
เขากำลังกำลังฟิล์มหมาอยู่ เขากำลังทำคลิปค่ะ
โอ้
อืม เขาเจอเห็ด
ป๊าดคือได้หลายแท้
อ่า
โอ้
เห็นไหมหาพ้อทางใดทางนี้คือจั่งวนอยู่ว่าซั้นก็บ่เห็น
โอ้ย อย่าเหยียบนะคะแถวนี้เยอะ อย่าเหยียบ อย่าเหยียบ
อย่าเหยียบนะคืะ
อ ม
เห็ดจอกทั้งพี่เนี่ยก็เลยมาเอา
อืม เราแค่ตรงนี้ที่เดียวนี่แหละค่ะ อ่ะเอาถ่ายตรงที่ถัดไปไป
ตรงนี้ค่ะ
เอาถ่ายแม่เธอเก็บก็ได้ อยากมีส่วนร่วมเข้าอืม
อุ้ยตรงนี้เกือบ
ยอยอถ่ายเลยถ่าย ถ่ายแม่ถ่าย
พวกมึงนานมันอยู่ไหนอ่ะ
นู่นข้างหลังหยกเต็มเลยนู่น
พู้นลงคนหนึ่งเขามา
อืมมีนักร้อง มีนักร้องมาด้วย โอ้ยหยกเหยียบเละไปแล้วนี่
วาย
อืมนักร้อง
เขามาเก็บเห็ดนะเขาไม่ได้มาร้องเพลง
ถ่าย อย่าขยับแรงค่ะ เดี๋ยวมันเขย่า
ทางนี้ก็ย่างวนไปวนมาอยู่พู้นเห็นหม้องดอกสองดอกดอกสองดอกย่างวนอีกก็เห็นอีกอยู่จั่งซี้
อืม อย่าบ่นเลยเก็บ ช่วยกันทำมาหากิน
<laughs>
โอ้นี่ ใช่หมดเลยหยก
พู้น
เยอะมาก
โอ้ยเฮออก
ข้างในข้างในมอส
โอ้มันเกิดโดนแล้วตัวนี้โอ้เก็บเห็ดไปก็มีเพลงฟังไปด้วยดีแท้
เรามีนักร้องมาด้วยหนึ่งคน
อ๋อ
นักร้อง
เก็บเห็ดไปมีเพลงฟังไปด้วยอะไรจะฟินขนาดนี้มาป่าเห็ดอะไรจะฟินขนาดนี้
ไหน
คือด่าเขาเป็นเหยียบไปเลย
ไหน ไปซื้อมันเอามาก่อน
มีอีกค่ะ เยอะมากมาย
นักร้อง
อืม
อุ้ยเห็ดอะไรอะทำไม
อืม
มึง
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันขึ้นอยู่พอแล้วแต่ว่าดอกน้อยหน่อย
ไหนไหน
น่ะเห็นบ่
อ๋อไหน
อะไรอ่ะ